สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับกลับมาพบกับรายการ Business Line and Life นะครับข้อมูลข่าวสารการลงทุนนะครับวันนี้วันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคม 2560 วันนี้ผมไพโรจน์ สุนทรโชติทำหน้าที่แทนครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็กรุงเทพมหานครนะครับก็ชุ่มฉ่ำนะครับกับฝนที่ตกหนักมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้หลายๆพื้นที่นะครับก็ยังมีน้ำที่ยังท่วมขังหรือน้ำที่ยังรอการระบายนะครับแต่ว่าช่วงบ่ายๆนี่ก็เริ่มดีขึ้นครับเราไปดู หุ้นนิดนึงครับตอนนี้นะครับดัชนีตลาดทรัพย์นะครับอยู่ที่ 1,569.17 จุดนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.02 จุดนะครับหรือคิดเป็น 0.19% มูลค่าการซื้อขายนะครับก็ประมาณ 27,000 กว่าล้านนะครับหุ้นตลาดหุ้นเราวันนี้ก็ปรับตัวในทิศทางดีขึ้นตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดเป็นต้นมานะครับก็ยังยืนอยู่ได้ในแดนบวกนะครับนะฮะตอนนี้ที่หุ้นมูลค่าที่มีมูลค่าการซื้อขายนะครับก็ยังเป็น BDMS นะครับ Super DTAC และก็ PTT นะครับเดี๋ยวในช่วงนี้เราไปดูทิศทางตลาดกับนักวิเคราะห์ท่านแรกครับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ครับสวัสดีครับคุณเอกภาวินครับ
ครับ สวัสดีครับพี่แบงค์
ครับผมนะครับวันนี้ก็ตลาดหุ้นไทยก็ยืนอยู่ในแดนบวกตั้งแต่เปิดตลาดเป็นต้นมานะครับผม
ครับผม
ถึงแม้จะมีฝนฟ้าคะนองนิดหน่อยตั้งแต่เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับตลาดวันนี้ครับ
ตลาดวันนี้นะครับพี่ตลาดวันนี้ก็ อาจจะตื่นเต้นน้อยกว่า กรุงเทพนะครับที่น้ำรอระบายอยู่นะครับพี่
ครับผม
นะฮะ <laughs> ขอปล่อยมุกก่อนนะครับพี่เป็นไงพี่เดินทางมาลำบากไหมเนี่ยรถติดนะครับ
<laughs> ครับ เมื่อช่วงเช้านี้ผมติดอยู่ตรงสี่แยกลาดพร้าวรัชดาพอสมควรนานพอสมควรแต่ว่าช่วงบ่ายที่มาที่ห้องส่งนี้ก็ไม่มีครับรถโล่งดีพอสมควร
อ๋อโล่งนะพี่สงสัยก็ติดกันแถวนั้นแหละพี่น้ำมันท่วมไง
ครับน้ำรอการระบาย
น้ำรอระบายใช่ใช่ใช่ครับผม
ครับผม ครับ
ก็ตื่นเต้นนั้นมากกว่านะแต่ละหุ้นมันก็ดี ภาพรวมก็เริ่มกลับมาเป็นสัญญาณที่ดีละนะครับ
ครับ
หลังจากที่ ทะลุ1565ขึ้นมานะครับที่มองไว้อะนะครับเป็นจุดเหมือนกับเปลี่ยนแนวโน้มสำหรับภาพ
ครับผม ครับ
รวมที่โอกาสก็จะน่าจะย้อนกลับมาหาประมาณสัก ในโซนประมาณ1575 1585เนี่ยผมว่าอย่างน้อยอ่ะ น่าจะมีโอกาสขึ้นมาถึงนะครับ
ครับ
สำหรับรอบเนี้ยแต่ว่ามันก็มองก็เป็นแบบขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับภาพตลาด ก็มองสรุปมอง target รอบนี้ประมาณ1575นะครับหรือว่าถัดไปก็คือประมาณ1585นะครับพี่
ครับ ครับ
ส่วนกรอบล่าง คือภาพตัวนี้ระยะสั้นมันอาจจะเริ่มมีชะลอตัวลงบ้างนะครับแต่ก็ไม่แปลกนะเพราะว่าภาพการปรับตัวขึ้นมัน
ครับ
ดำเนินมาต่อเนื่องตั้งแต่ ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนละนะครับเพราะฉะนั้นใน
ครับ
ทางเทคนิค ภาพระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะเริ่มร้อนแรงละคือไม่ได้พักเลยนะครับปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีภาพของการชะลอตัวลงมาบ้างนะครับแต่ว่าผมว่าแนว
ครับ อืม
ระดับประมาณ 1,560 จุดนะครับ น่าจะรองรับอยู่นะครับเพื่อเป็นการย่อสลับ
อืมครับ
ระยะสั้นแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับไปหา target ที่มองไว้นะครับ
ครับ
ตอนนี้ปัจจัยลบมันก็ยังไม่มีให้เห็นชัดเจนที่เป็นกดดันภาพดัชนีนะครับเพราะว่า ดูแนวโน้มราคา ทั้งภูมิภาคหรือตลาดหุ้นทั่วโลกก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับมีข่าวระเบิด ไม่เว้นแต่ละวันเลยแต่ว่ามันก็ไม่ลงนะครับดัชนีไม่ลงก็
ครับ
มอง ภาพยังดีอยู่นะครับส่วน ด้านของตัวหุ้นนะครับ
ครับ
ตัวหุ้นก็ยังตาม อยู่2ตัวนะครับที่แนะนำใหม่เข้ามานะครับ
ครับผม
ก็จะมี Syntec กับ
ซินเทคนะ
BJC นะครับยังถือได้อยู่ก็มอนิเตอร์กรอบล่างไว้นะครับอย่าง Syntec ก็คืออยู่ที่ 4.50 นะครับไม่ต่ำกว่าใครซื้อไปแล้วก็ถือได้นะครับหรือว่าจะลองเข้าดูก็ ให้มันใกล้จุด cut loss นะครับที่จุด 50นะครับอาจจะรอประมาณสัก68
ครับ
4.68 4.66 นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือตัว Syntec ด้านของ BJC ก็ 44 บาทนะครับพี่ ไม่ต่ำกว่า ยังถือได้อยู่นะครับรับก็แถวนี้ผมว่าน่าจะคุมรับประมาณ 45 บาทนะครับสามารถรับได้แล้วก็ BJC แนวต้านแรกอยู่ที่ 47.5 นะครับก่อน มากกว่านั้นคือประมาณ
ครับ
49 ถึงประมาณ 50 บาทนะครับส่วน Syntec ตัวแรกก็คืออยู่ที่ประมาณ 5 บาทเหมือนเดิมแนวต้านนะครับแล้วตัวออรินะครับแนวต้านถัดไปนะครับมี 14.8
เท่าไหร่นะฮะ
14.8 แล้วก็
4.8 นะฮะ
16.3 ใช่ครับ
ครับผม
14.8 แล้วก็
14.8 นะฮะ
ครับ 14.8 แล้วก็ 16.3 ตัว
ครับ
แนวต้านถัดไปนะครับตอนนี้ราคาอยู่
14 บาท
ที่บริเวณ 14 บาทนะครับ
ครับ ครับ
อยู่ 14 บาทผมอาจจะต้องยกกรอบล่างขึ้นมาละเพราะว่าตอนเช้าอยู่บอกว่า ประมาณ 13 บาทนะพี่
ครับผมอ่าฮะ
ครับตอนนี้เดี๋ยว อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ตอนนี้14 บาทบวกไปบาท10 สตางค์
14 บาทถ้า ก็อยู่ที่ประมาณ13 บาทครับ
13นะฮะกรอบล่าง
ครับใช่13 บาท
ครับ
ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อแต่ถ้าเริ่มต่ำกว่ามันจะเริ่ม มีการพักตัวหน่อยนะครับ
ครับ
สำหรับออรีแต่ภาพรวมก็ยังคงน่าจะเป็น impulse อยู่เพียงแต่ว่ามัน ถ้ามันลงต่ำกว่า13 บาทมามันจะพักตัวเป็นคลื่นย่อยก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องใช้เวลาสักพักถึงจะปรับตัวขึ้นใหม่นะครับแต่ถ้ามันไม่ต่ำกว่า13 บาทก็เนี่ยมีโอกาสจะไปหาถัดไปนะครับอยู่ที่ 14.8 แล้วก็ 16.3
ไปถึง 16.3 เลยนะครับผม
ครับอันนี้คือตัวออนลี
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นการยกตัวอย่างมันก็ถ้าดูเทียบ risk reward อาจจะไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับใครจะเข้าใหม่อ่ะเพราะว่า ผมบอกแนว cut loss อยู่ที่13 บาทใช่ไหมพี่
ครับ
มันก็downside บาทหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แต่แนวต้านมัน 14.8 อ่ะมันแค่80 ตังค์เองเพราะฉะนั้น ถ้าถัวน้ำหนัก risk กับ reward มันน้อยกว่า risk แล้วอะนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็อาจจะไม่คุ้มที่จะเข้านะ อันนี้คือออริยกตัวอย่าง
ครับ
เทียบแนวโน้มราคากลยุทธ์ด้วยในตัวเดียวกันนะครับว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มที่จะเล่นนะครับ
ครับ
ส่วนตัว ปูนกลางก็ยังให้ขายไปก่อนนะประมาณ300 310 บาทนะครับ
ครับ
ด้านของซีรีส์ M17 นะครับซีรีส์ M17 ถ้าใครยังไม่ปิด short ผมว่าน่าจะปิด อาศัยชะลอตัวช่วงนี้แหละนะครับปิดไปก่อน
ครับ
นะครับ แล้ว ภาพตอนนี้อาจจะเป็น ย่อเป็น long นะครับ
ครับ
ผมดูแนวรับไว้ละนะครับอยู่ที่ประมาณ ช่วงประมาณ991ถึง986นะครับแนวรับชุดเนี้ย
991
991ถึง 986ครับผม
อืม 986นะฮะ
ย่อลองนะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้เป็นจุด ปิดสถานะสำหรับคนที่ถือ short ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับใช้จังหวะในการย่อตัวนั่นแหละนะครับ
ครับ ครับ
ปิดสถานะจำกัดความเสี่ยงนะครับ จะเปิดใหม่ก็เป็น Open Long นะครับโซนแนวรับ991ถึง986แล้วก็
ครับ
ต่ำกว่า984 stop loss นะครับ
ครับ
ด้านบนจะมี มันจะมี995นะครับถัดไปซึ่งเป็น
ครับ
target มองอาจจะเห็นประมาณตอง9หรือ 1,100 รอบนี้นะครับ
อือฮึ
อันนี้คือซีรีส์ M17 ส่วนทองคำก็เหมือนเดิมเป็น NC ครับผม
ทองคำยัง wait and see อยู่นะครับ
เพราะทิศทางมันยังแกว่งตัวแคบๆมากเลยครับ
ครับผม
หมดแล้วครับพี่
ครับ เอกภวินถามหุ้นอีกสักตัวสองตัวได้ไหมครับ
ได้ครับผม
อย่างสมมติว่า เอาเป็นบ้านปูแล้วกัน
ครับ บ้านปูเนี่ยโอกาสมันน่าจะมาตามราคาถ่านหินที่อาจจะเริ่มเล่นกันตามน้ำมันดิบที่มันนำมาละนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเห็นมันตามๆกันคือน้ำมันดิบมันจะมาก่อนนะครับซึ่งตอนนี้น้ำมันดิบมันมาจนถึงกรอบบนละใกล้กรอบบนละประมาณ
อ่าฮะ
53 ถึง 54 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับที่มองไว้
ครับ อืม
ตอนนี้ก็ไปลุ้นในตัวถ่านหินที่อาจจะ ขึ้นตามมาแต่ที่ชะลอตัวมานานนะครับดังนั้นเนี่ยก็โอกาสว่าบ้านปู น่าจะย้อนขึ้นไปหาประมาณ 19-20 บาทได้
19 ถึง 20 บาทนะฮะอ่าฮะ
ครับน่าจะอยู่18 บาทได้
ครับ
ก็ใช้จุด18 บาทเป็นจุด cut loss นะครับถ้าใครจะเล่นนะครับหรือว่าใครมีอยู่ก็ไปรอ
คัดลอสนะฮะอ่าฮะอืม ครับ
ออกของที่ประมาณ19แล้วก็20 บาทครับผม
ครับ เห็นบอกว่าจะมีไอ้นี่ใช่ไหมครับคุณเอกภาวินการประชุมของโอเปก
ใช่คืนนี้ครับพี่แต่ว่ามองคือ มันอาจจะมีมันอาจจะมีแบบที่เป็นหนุนราคาน้ำมันดิบได้ต่อก็คือว่าถ้าเกิดมีการขยาย มากกว่าที่คาดคือตรงนี้เหมือนคาดว่า9เดือนใช่ไหมพี่คือจะหมดอายุในเดือนหน้าแล้วก็ต่อไป9เดือนก็คือจะหมดมีนาคมปีหน้า
มีนา 61 ครับผมใช่
ใช่แต่มีบางกระแสบอกว่าอาจจะต่อเป็น12เดือนเลยก็คือไปหมดมิถุนาปีหน้าเลยไม่ใช่มีนาปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมี
ก็ เท่ากับว่า 2ปีเลย
ใช่ครับปีหนึ่งจากนี้ไปอะพี่
ฟินใช่ใช่ใช่
ใช่มันก็เลย มีลุ้นๆเล็กๆด้านของ เซอร์ไพรส์เชิงบวกเล็กๆเข้ามาให้หนุนให้น้ำมันดิบมันขึ้นมาประมาณ53 54เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ประมาณ51เหรียญต่อบาร์เรลพี่
ครับ อือฮึ
ก็จะมีโอกาสขึ้นแต่ว่า upside ก็คงจะไม่เยอะครับผมว่าบางส่วนมันตอบรับเรื่องประชุมในคืนนี้แล้ว
ครับอืม
ครับ
และอีกตัวในกลุ่มอย่างสมมติIRPC ครับเป็นไงบ้าง
ครับ RPC ผมก็ยังมองออกด้านข้างนะครับ ที่จะดีก็คือต้องทะลุ 5.3 ก่อนนะครับตอนนี้ก็เริ่มย่อลงไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ
ครับ
ถ้าจะซื้อมันไม่ไปไหนหรอกจนกว่ามันจะทะลุ 5.3 นะครับ
ครับ
ถึงจะภาพดีอีกครั้งตอนนี้ก็จะแบบเคลื่อนไหวประมาณ5บาทบวกลบเล็กน้อยแล้วก็มี ที่ในโซนประมาณที่จุดซื้อประมาณสัก 4.7 4.8
4.7 0.8
ฐานเดิมของมันนะครับผม
รออืมอืม ก็ให้รอให้ย่อลงมาก่อนแล้วค่อยเข้าอีกทีหนึ่ง
ครับใช่ครับ
อืมได้ได้ได้อีกสักตัวแล้วกันครับคุณเอกภาวินครับ
ครับ
เอาวันนี้เห็นก็ มีมาเหมือนกันเอา BDMS
โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับก็
ครับ
ตอนนี้18.6 86นะครับ
ครับผม
อาจจะได้เห็นภาพของการ rebound ขึ้นมานะครับซึ่ง
ครับอืม
รอบ rebound ชุดเนี้ยจะเห็นประมาณในโซน
ครับ
มีที่ประมาณ19บาทแล้วก็20บาทครับผม
19 ถึง 20 บาทนะ
ครับ
ครับครับอืม อันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณเอกภาวินครับ
ก็ไม่มีแล้วครับพี่ครับ
ครับได้ก็วันนี้ตลาดก็คงจะยืนบวกได้จนปิดนะ ดูแล้วก็อีกไม่นานเท่าไหร่
ครับก็คงบวกแต่ว่าผมว่าในระยะนี้อาจ จะย่อตัวลงบ้างที่มันขึ้นมาเยอะแต่ว่าภาพรวมมันน่าจะดีละนะครับ
ครับ
ไม่น่าต่ำกว่า1560ถ้าเริ่มย่อตัวนะครับเพื่อเป็นการลงระยะสั้นเพื่อปรับตัวขึ้นต่อพี่
อ่าฮะ ได้ครับผมโอเคครับขอบคุณครับคุณเอกภาวินครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่แบงค์ครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับอันนั้นก็เป็นความเห็นนะครับจากคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับก็มีหุ้นที่ มองไว้ 2-3 ตัวก็คืออย่างเป็นออรินะครับออริก็ยังเป็นหุ้นที่คุณเอกภาวินครับแนะนำมานะครับแนะนำมาว่า จุดกรอบล่างนะครับให้ดูที่13 บาทนะครับอยู่ที่13 บาทแล้วก็ถ้าไปต่อได้ก็14 บาท 80 สตางค์นะครับช่วงนี้เดี๋ยวเรา